ดาเลียมาหาฉันหน่อย
ค่ะนายท่าน
เดี๋ยวช่วยไปเรียกทุกคนให้มารวมตัวกันที่ห้องทานข้าวด้วยนะ ตามกลุ่มที่ฉันจัดให้เลย
ได้ค่ะนายท่าน คุณหนูโอ้ คุณหนูฮาดินตื่นตอนไหนคะเนี่ย
ฮารินตื่นนานแล้วค่ะพี่สาว วันนี้ฮารินตื่นไว เลยมานั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ งั้นเดี๋ยวหนูไปปลุกเพื่อนก่อนนะคะ เอ๊ะ หลับเป็นตายเลยแฮะ งั้นต้องใช้วิธีนี้ซะแล้วล่ะ ฮิฮิ นี่เน่ นี่เน่ตื่นได้
โอ๊ยตื่นแล้ว
โอ้
แล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ยเจ็บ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 เต็มกระบาลเลยโอ้ย
กินกันให้เต็มที่เลยนะ เพราะยังไงก็เหลือแค่กลุ่มของพวกเราแล้วที่ยังไม่ได้กินน่ะ แล้วก็คอลลี่คานาตะ วันนี้จะมีการฝึกกับผอนะ
ชิบหายละ
ชิบหายแล้ว งั้นฉันกินก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคอลลี่เดี๋ยวของฉัน
ว้าว ตอนเที่ยงซะด้วย ต้องสนุกแน่ๆเลย
เออคุณหนูครับ แน่ใจแล้วว่า คุณหนูจะอยู่ตรงนี้นะ
เออ
เอาล่ะนะคอลลี่
เอาเลยสิ
ง่านี่ไม่อยู่แล้
เออคุณหนูครับ
ว
งั้นตามผมบ้างนะครับ
โอ๊ย
โอ้ย เมื่อเช้าก็ยังไม่ทันตั้งตัวกับกระทะ มารอบนี้ ไม่ให้ตั้งตัวอีกเหรอโอ้
ในที่สุด <laughs> ในที่สุดมันก็ถึงเวลาของข้าแล้วสินะ ได้เวลาที่ข้าต้องทำแล้วล่ะ
โอ้ย หิวน้ำจังเลย หึ ฮารินจะไปไหนอะ ฮาริน จะออกไปทำไมตอนดึกๆเนี่ย เอ๊ะ ใครวะนั่น
เอ๊ะ ในที่สุด ฉันก็ได้เจอฮานินสักที เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เจ้าตัวน้อยของข้า
จะทำอะไรเนี่ย คอยดูไปก่อนแล้วกัน
มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ข้านั้นต้องทำให้สำเร็จ มันต้อง เป็นวันที่ดีมากแน่ๆ เหล่าดวงวิญญาณทั้งหลาย เหล่าดวงวิญญาณตุ๊กตาทั้งหลาย มาทำให้วันนี้ จบสิ้นทีเถอะ วิญญาณ คำสาป เหล่าตุ๊กตา จงมาให้ข้า ได้พลังอันยิ่งใหญ่ ให้กับข้าเถอะ
แย่ละ ฮาริน หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ แกคิดจะทำอะไรกับฮารินนะฮะ
เอ๊ะ จะมีคนมาขวางข้านั่นเหรอ ใครที่มาขวางข้า จะต้องเจอดีทุกคน งั้นไปจัดการมันซะ น้อมรับคำสั่ง
เธอเป็นอะไรไปเนี่ยตตั้งสติหน่อยสิ เป็นบ้าไปแล้วหรือไง นี่ใช่คอลลี่ไง ไม่ได้การแล้ว ถ้าฮารินกลัวไฟ ฉันก็ต้องทำให้นางกลัว ขอให้ได้ผลทีเถอะนะ
เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย โหย พลาดอีกแล้ว เหล่าตุ๊กตาทั้งหลาย เดี๋ยวข้าจะกลับมาใหม่ แน่นอนว่า ข้าต้องทำให้สำเร็จ
อ้าวเสิร์ฟไปซะละ ฉันต้องพากลับห้องสินะ งั้นฉันจะต้องปกปิดเรื่องนี้ด้วยสินะ เฮ้ยให้ตายสิ วุ่นวายชะมัดยากเลย